นักเรียนมาดูนะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่กันนะคะความปลอดภัยในการใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะในส่วนของตัวนี้เนาะมันจะเกี่ยวข้องกับการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะคะในการทำงานร่วมกันอย่างปลอดภัยนะคะแล้วก็เข้าใจสิทธิและก็หน้าที่ของตนเคารพในสิทธิของผู้อื่นด้วยนะคะมาดูต่อเลย นะคะ มีคุณครูท่านหนึ่งถามว่านักเรียนมีวิธีการใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศอย่างไรให้มัน มีความปลอดภัยมากที่สุดนะคะ ใช้ยังไงบ้างนะคะเรามาดูกันเลย นักเรียนมาดู หัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คืออันตรายจากการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะคะอันตรายจากการใช้งานอินเทอร์เน็ตเนี่ย จะต้องมีความระมัดระวังอยู่เสมอ เพราะว่า มันมากับอินเทอร์เน็ตตลอดพวกไวรัสต่างๆหรือแม้กระทั่งคนเองนะคะมันก็มาพร้อมกับอินเทอร์เน็ตนี่แหละค่ะ นะคะ พวกแบบแฮกข้อมูลคนอื่นอย่างเงี้ย นะคะ นี่แหละค่ะคือ อันตราย อันตรายที่สุดเนาะ แล้วก็มันอาจก่อให้เกิดอันตรายแก่ผู้ใช้งาน ได้ มาดูอันตรายที่เกิดจากการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะคะ การเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่เหมาะสม ข้อมูล สิบแปดบวกอย่างเงี้ย เช่นข้อมูลที่เป็นเท็จหรือข้อมูลที่ทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหายและเสียชื่อเสียง มาดูต่อนะคะ การล่อลวงเยาวชน เกิดขึ้นโดยเฉพาะกับการพูดคุย นะคะพูดคุยในโซเชียลต่างๆสนทนาผ่านอินเทอร์เน็ต เป็นส่วนใหญ่นะคะที่ครูพูดไปเมื่อกี้ โปรไฟล์หล่อเหลาสวยงามอย่างเงี้ย นะคะเอารูปใครไม่รู้มาใส่ คนเห็นคือ ฉันถ้าฉันทักใครไปใครเห็นว่าฉันอ่าสวยหล่ออย่างเงี้ยฉันก็ต้องรับฉันก็ต้องแบบคุยด้วยอยากคุยอย่างเงี้ย นะแต่พอเนื้อแท้ตัวจริงๆเขาแล้วคือเขาไม่ใช่คนในโปรไฟล์ตัวเนี้ยนะคะอันนี้ก็คือเข้าข่ายของการล่อลวงเยาวชนนะคะ อ่ะมาดู ต่อเนาะ ต่อมา การหลอกลวงแบบฟิชชิ่ง หลอกลวงแบบฟิชชิ่งมักจะมาในรูปแบบของการส่งอีเมลเนาะหรือเว็บไซต์เพื่อหลอกให้เปิดเผยข้อมูลส่วนตัว นะคะนี่คือมาในแบบหลอกลวงแบบ ฟิชชิ่งอย่างเงี้ยส่งอีเมลมาอย่างเงี้ย ให้คุณกรอกข้อมูลนี้นะ นะคะ แล้วก็คุณจะได้รับรางวัลนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ย นะคะมันก็เป็นการหลอกลวงแบบฟิชชิ่งนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ ต่อมาการก่ออาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ต ก่อยังไงคะ อาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตเป็นยังไง มาดูค่ะ เป็นการใช้คอมพิวเตอร์ในการกระทำความผิดเพื่อให้คนอื่นเดือดร้อน กระทำไปทั่วเลยค่ะ ผิดแฮกเฟซคนอื่นนู่นนี่นั่นไปเอาข้อมูลเข้ามาอย่างเงี้ย ให้คนอื่นเขาเดือดร้อน แฮกเฟซคนอื่นให้คนอื่นเขาเดือดร้อนอย่างเงี้ย คือ มันก็ไม่ใช่นะคะ ไม่ควร ถึงจะรู้เยอะ แต่ให้พึงระลึกเสมอว่า สิ่งที่เรากำลังจะทำอย่างเงี้ย มันไม่ดีนะ จะไปทำลายคนอื่นอย่างเงี้ย ไม่ได้นะคะ ต่อมาการกระทำผิดกฎหมายโดยรู้เท่าไม่ถึงการ เป็นการใช้คอมพิวเตอร์กระทำความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์โดยรู้เท่าไม่ถึงการ รู้เท่าไม่ถึงการยังไงเอ่ยนะคะมาดู นะคะ อย่างเช่น การแชร์โพสต์ของคนอื่น อย่าง บางคนเขาก็ไม่ยอม เขาก็ไม่โอเค ไปแชร์ของเขา ซึ่งมันเป็น ข้อมูลส่วนตัวของเขาภาพเขา แต่คือเราเห็นอยากแชร์อย่างเงี้ย แต่เราไม่ได้ขออนุญาตเขา นี่คือโดยบางคนแบบรู้เท่าไม่ถึงการก็คือแชร์ ฉันอยากแชร์ฉันก็จะแชร์อย่างนี้ ไม่ใช่นะคะ นะอย่างเอ่ออีกกรณีหนึ่งก็คือการคอมเมนต์ด่าว่าผู้อื่นใส่ร้ายผู้อื่น ก็ผิดนะคะ ผิดพรบคอมพิวเตอร์เขาสามารถแจ้งความเรียกร้องค่าเสียหายได้นะคะ